แวะก่อนได้นะครับผม
หล่อที่สุดแล้ว
โอ้โหซื้อเหมาหมด ร้อยหนึ่งก็ใส่ด้วยพี่รับไหมครับ เท่าไหร่ดี
เจ็ดสิบไหม
พี่รับแบบไหนดีครับ
มีเอ็นติดไปด้วยเด้อพี่ของพี่อะร้อยหนึ่งอะโคตรร้อน
โอเคครับผม
จ้า
รอรอนะครับขอบคุณครับ
เจอกันใหม่นะครับ
พี่เดินมาสั่งได้เลยครับรับแบบไหน
สวัสดีครับ
ข้าวขาหมูกล่องหนึ่งนะครับสักครู่นะครับพี่
กินข้าวหรือยังเสียง กินข้าวไหม เขาเป็นห่วงนะเสียงมาครับก่อน สวัสดีครับผม
แวะกันก่อนนะนะครับผมไปเปิดร้อนๆเลยพี่
ต่อไปของใคร
ต่อไปธรรมดาพี่กล่องหนึ่งครับพี่เจ้าหน่าย
โอเค
พี่สุดหล่อได้แล้วครับพันบาทไอหนึ่งร้อยบาทเจอกันใหม่ครับ
หานั้นไม่เจอมองโคมไฟข้างบนฟ้านะพี่
พี่แวะพี่อร่อยนะครับ
สวัสดีครับผม
พี่ดอกพี่ทอนตังด้วยพี่ ธนาคารได้เลยครับผม
เรียบร้อยแล้วพี่เนาะขอบคุณครับผม
พี่เต้ธรรมดาดีครับ ขอบคุณนะครับเดี๋ยวพี่แลกตังค์ทอนแป๊บนึงนะครับ
มีครับเอาร้อย
ครับผมห้าสิบบาทโอนไปแล้วเด้อพี่
จ้า
ครับเจอกันใหม่นะครับขอบคุณนะครับเดินทางปลอดภัยนะครับ
ใส่น้ำเลยนะครับ สวัสดีครับผม
แวะกันก่อนได้นะครับผมราคากับข้าวสั่งได้นะพี่
ทอนสี่สิบบาทได้ไหมครับ
โอเคพี่
กินข้าวกันมาหรือยังครับ แวะได้แหละแพ้
ครับพี่เราผมทอนตังค์ให้นะครับ
สวัสดีครับแวะได้นะครับเอากี่กล่องครับผม ตะเล็กตะเล็กเดินหลายรอบแล้วนะกินข้าวยังสวัสดีครับ เอากี่กล่องครับผม กล่องหนึ่งเนาะ
อะไรนะครับพี่สักครู่เดียวครับ
หรือเสียงมันสวัสดีครับเฮียเฮียครับเดินเข้ามาถามก่อนครับเฮีย เฮียเดินเข้ามาถามพ่อค้าก่อนสวัสดีครับผม
ห้าสิบบาทครับพี่
บางฟัง
เฮียกดห้าร้อยนะพี่ ได้แล้วครับขอบคุณนะครับเจอกันใหม่ครับพี่
พี่กินข้าวกันมาหรือยังครับสวัสดีครับผม พี่แวะได้แล้วเฮีย สักคนไปเฝ้า รอ
แวะก่อนได้นะครับผมราคากับข้าวสั่งได้เลยนะครับไปเปิดแล้วร้อนเลยพี่ใกล้จะหมดแล้วด้วยนะครับ แวะกันก่อนได้นะครับ
จะสอน
ข้าวข้าวสั่งได้นะครับ รับแบบไหนดีครับเดินมาถามราคาได้เลยพี่
เอาขาหมูไม่มันร้อยหนึ่ง
จ้าเดี๋ยวผมจัดให้เลยจ้า
เอาไส้ไหมครับได้ไส้ด้วยนะครับ ไม่เอาไส้นะครับ
ใจเย็นนะครับผม
เป็นเนื้อล้วนเลยเนาะไม่มันจัดไปครับผม ธรรมดาสองกล่องนะครับ
จ้าเดี๋ยวแป๊บนึงนะจ้า แป๊บเดียวครับผม ผมแยกน้ำให้เลยนะครับ
พี่คนสวยได้แล้วครับ เป็นร้อยเดียวครับผม
สวัสดีครับผม
ขอบพระคุณมากครับพี่เดินทางปลอดภัยนะครับ
Yeah.
ไปกันก่อนนะนะครับผม
รักสวัสดีครับ
แล้วแบบไหนดีครับเฮีย
ครับผม
ขาหมูคากิเป็นเท่าไหร่ดีครับ ร้อยดีครับ ขอราข้าวเหรอครับได้ครับผมเอาพิเศษธรรมดาดีครับเฮีย
เอาเอ็นแก้วด้วยไหมครับ อร่อยนะ อร่อยครับของอร่อยนั่นแหละ
ธรรมดา ของหายาก
เรื่องครับเนี่ย
ธรรมดา ได้ครับผมเอาไส้ด้วยไหมครับ
ครับวันนี้แค่นี้แหละครับผมเอ็นแก้ว เอ็นแก้วมันจะมีแค่ไม่กี่ชิ้นในขาหมูครับผมสวัสดีครับผม
แวะก่อนได้นะครับพิเศษพี่เนื้อเนื้อคากิ
อ๋อเหรอ
แวะก่อนได้ครับ
พี่อย่าเดินหนีเด้อพี่แป๊บเดียวนะครับ ยิ่งทำให้รู้สึกว่าขาดเธอ
พี่สั่งได้เลยครับ
ฉันอยู่ได้
ด้านหลังสั่งได้นะครับ ขอบคุณมากครับเฮียมาบ่อยๆนะครับ รับแบบไหนดีครับ เดี๋ยวเขามาสั่งกันได้นะครับไปเปิดร้อนๆน้ำหอมเลยครับ
เงาที่ฉัน จัดการเสร็จ สวัสดีครับผม
เดี๋ยวไปกันก่อนได้นะครับผมไปเปิดร้อนๆน้ำหอมเลยพี่ สวยๆแล้วแบบไหนครับ
ไส้บวกไข่
เป็นหกสิบบาทครับพี่
คากิ
ใช่ ไส้แล้วก็ไข่
เอาเป็นกับข้าว
ราดข้าว
จัดไป
คุณที่ใจครับ
บางทีพ่อค้าก็รั่วครับผมโทษด้วยนะครับ
ขอบพระคุณมากครับพี่เจอกันใหม่ครับเดินทางปลอดภัยนะครับ
หกสิบบาทครับ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าไม่พอใจขอบคุณนะครับผม
คุณหล่อครับ พี่ขอ
สวัสดีครับผม
ขอบคุณครับ
ลูกค้าครับแวะได้นะครับไม่อยู่ข้าวกันหรอครับ
เดี๋ยวพี่คนสวยเดี๋ยวผมตักน้ำให้แป๊บเดียวนะพี่หลัง
สวัสดีครับพี่
พี่แวะกันก่อนได้ครับ น้ำร้อนอ่ะ
สวัสดีครับแวะได้นะครับ
แวะกันได้ครับ
พี่เขามาด้วยกัน
เอาไปด้วยกันเหรอพี่
มองคนดูไม่รู้เนี่ย สวัสดีครับของเฮียรับแบบไหนเดียวครับ
เอากลับบ้านร้อยหนึ่ง
จับไปได้ไส้ด้วยครับ
ไส้ไม่เอา
ไส้ไม่เอาเนื้อหนังเลยนะครับครับผม พี่อย่าไปบอกใครนะว่าผมแถมให้พี่อ่ะโอเคนะ
นะครับเจอกันใหม่ครับพี่เดินทางปลอดภัยกันนะครับ
ไม่เอาข้าวนะ
ครับผม
จ้าพี่ แยกน้ำเลย สวัสดีครับรับแบบไหนดีครับผมสวัสดีครับ
พิเศษธรรมดาดีครับ จัดไปพี่เดี๋ยวผมทำให้เลยพี่
จัดไปพี่ กินข้าวหรือยังครับตัวเล็ก เรียนกันมาเหนื่อยไหม
แวะกันก่อนได้นะตัวเล็กครับ
เป็นห่วงนะครับ ตัวเล็กกินข้าวยังตัวเล็ก
พ่อค้าก็เป็นห่วง เออพี่ตัวเล็กเขินเลยพี่ ถ้าผมเดินออกไปเนี่ยเขากรี๊ดเลยนะ
เนื้อหนังไส้ได้เลยนะพี่นะ ลองฝนกันนะ
เดี๋ยวแวะกันก่อนได้นะครับ ธรรมดาเพิ่มไส้นะ ร้อยหนึ่งได้แล้วครับขอบพระคุณนะครับเจอกันใหม่ครับ
เดินทางปลอดภัยนะครับคิดอะไรไม่ออกคิดถึงพ่อค้าไว้นะครับ ลองฝนกับน้ำสวัสดีครับผมแวะได้นะครับ ครับ ไม่ต้องช้อนครับ
ได้ยินว่าไม่ต้องทอนเนี่ย
สวัสดีครับ พี่กินข้าวยัง
ขอบพระคุณนะครับเจอกันใหม่นะครับ
สวัสดีครับผมใกล้หมดแล้วนะครับผมเดี๋ยวเขามาสั่งได้เลยครับสวัสดีครับ ขายกขาแล้วนี่สามร้อยห้าสิบด้วยครับวันเนี้ย ขาใหญ่นะครับเนี่ย ไม่หวานนะไม่หวานเนี่ยมาผมก่อน
ไม่หวานครับวันนี้กลมกล่อมเลยครับ
แล้วแบบไหนครับผม อันนั้นกล่องละห้าสิบบาทครับ ห้าสิบ เอาสี่กล่อง ห้าสิบสี่กล่อง
เดี๋ยว
ฮะ
สองร้อยครับผม
สองร้อยสองร้อย
สักครู่นะครับผม
ก็อยู่ที่ใครที่ฉันมัน
ไส้ครับผม
ใช่ อ่าสิบบาทสิบบาทเพิ่มเอาคุณมิก สิบบาทสิบบาท อ่าสี่ โอเคทั้งหมดสี่เลยอ่ะ เออเดี๋ยวทำให้ใหม่เลยไม่ต้องไปเอาด้านหน้าโอเค
ได้ก่อนได้ครับ เป็นเท่าไหร่พี่
เป็นทั้งหมดอ่ายี่สิบเรียน
twenty-four hundred ใช่ไหมพี่
เออไม่ต้องไปพูดภาษาอังกฤษหรอกพี่เขาพูดไทยได้ แต่มันจะยืดเยอะแกคือ ไม่ต้องแอกแล้วคนมันรอนั่นน่ะพี่ด้านหลังรอสักครู่นะครับแค่แป๊บเดียวนะพี่แค่เสร็จแล้ว จะเดินหนีนะพี่
เดี๋ยวพี่สั่งส่งมาได้เลยนะ ได้ละ พี่พี่เดินเดินเดินมาฝั่งผมด้านนี้ได้เลยครับ พี่รับแบบไหนครับ
อ่าสองร้อยสี่สิบบาท ของพี่เอาแบบไหนดีพี่ เออรูปหล่อพี่เต่าขอแลกแบงกี้หน่อย
ครับพี่อีกชุดหนึ่งพี่อีกชุดหนึ่งแป๊บหนึ่งนะพี่
ได้ได้ พอพอทั้งหมดเท่าไหร่วะ
สองร้อยสี่สิบใช่ไหมพี่ ทอนเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยหกสิบ
เจ็ดร้อยหกสิบ ครับ เราพอสักครู่ครับ
พี่พี่ หนึ่งสอง สามสี่ห้า
พี่รับแบบไหน พี่ด้านหลังสั่งได้
เอานะ